เราไปเอาหมูมา เอาบาทไปขายนานั้นอย่าง
สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพูดนะครับในเหรียญนะครับที่มีการผลิตน้อยนะครับ มียอดผลิตน้อยนะครับ แล้วก็ติดอันดับด้วยนะครับ จะมาแลกเปลี่ยนนะครับกับเพื่อนๆนะครับ เรื่องความรู้ความคิดนะครับ ความเข้าใจนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมซึ่งเหรียญนะครับที่ อยากจะพูดในวันนี้นะครับ ไม่พูดไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่า ต้องพูดให้ได้นะครับ ผมเพราะว่านะครับเหรียญนะครับ ซึ่งชัดเจนมากนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับนะครับ ทั้งในเรื่องนะครับ ในเรื่องของความหายากนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาด้วยนะครับ เปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงมากกว่าชนิดราคาอื่นๆนะครับ ที่เราเคยพูดคุยมานะครับ ก็คือนะครับเหรียญ10บาท2สีรัชกาลที่9นั่นเองนะครับ ก็จะมีนะครับเป็นเหรียญนะครับที่เขาผลิตน้อยแล้วก็ติดอันดับอยู่นะครับผมแต่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ติดอันดับผลิตน้อยนะครับ รองลงมาจาก10บาท2สีปี 2541 นะครับผมซึ่งปี 2541 นะครับ เปิดราคานะครับนิยมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการซื้อขายมีราคาทุกสภาพไปแล้วนะครับผม เราไปดูเลยแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่านะครับเป็นเหรียญความหวังใหม่ที่รุ่งโรจน์สดใสกันแล้วกันนะครับผม เหรียญ10บาท2สีปีพศ 2542 ครับ แล้วก็เหรียญ10บาท2สีปี 2543 ครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ สดใสเหมือนกันครับ กับเหรียญ10บาท2สี 2534 ครับผม ซึ่งเหรียญ3ปีพศเนี่ยนะครับเป็นเหรียญนะครับที่ผลิตน้อยนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ น้อยมากกว่าชนิดอื่นๆเลยนะครับ เหรียญปีพศ 2542 นะครับ ผลิตเพียง 1 ล้านกว่าเหรียญเองนะครับ น้อยนะครับ 1 ล้านกว่าเหรียญนะครับ แล้วก็นะครับปี 2543 นะครับ ก็ ไม่ห่างกันครับ ผลิตแค่1ล้าน3แสนกว่าเหรียญเองนะครับ แล้วก็ปี 34 นะครับ 2534 เนี่ยนะครับ ผลิตแค่1ล้าน6แสนกว่าเหรียญเองนะครับ ซึ่งสูสีนะครับก็คือการผลิตนะครับ ยอดการผลิตนะครับ น้อยเท่าๆกันไล่ๆกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์รวมๆไปเลยนะครับกับ 3 เหรียญ3 ปีพศ 3 ความหวังใหม่นะครับผม ซึ่งนะครับเหตุผลนะครับทำไมนะครับต้องเป็นเหรียญอนาคตที่สดใสนะครับทำไมต้องเป็นเหรียญที่ นักสะสมนะครับ ต่อไปต้องการแน่ๆนะครับ แล้วก็ราคาต้องพุ่งแน่ๆนะครับ1เลยนะครับ เรื่องการผลิตนะครับผมจำนวนการผลิตสังเกตนะครับ น้อยอยู่แล้วนะครับ ชนิดเหรียญ10 บาทนะครับเขาผลิตน้อยกว่าทุกชนิดราคาเหรียญอยู่แล้วนะครับผม2นะครับผม เหรียญ10บาท2สีนะครับ3ปีพศที่ติดอันดับเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์นิยมครับพิมพ์นิยมคืออะไรก็พิมพ์พระเศียรเล็กนั่นเองนะครับ พิมพ์พระเศียรเล็กครับเป็นพิมพ์ที่นิยมครับนักสะสมต้องการมาใส่ไหนแต่ไรแล้วครับชอบเล่นพิมพ์พระเศียรเล็กครับผม3นะครับ น่าเก็บกว่าชนิดราคาอื่นๆเลยนะครับถึงยังไม่มีราคาสะสมนะครับหน้าเหรียญก็แพงกว่าเหรียญชนิดอื่นอยู่แล้วนะครับ ยิ่งราคาสะสมนะครับไม่ต้องพูดถึงครับ จะพุ่งกว่าเหรียญที่เป็นแบบชนิดราคาอื่นนะครับผมอย่างผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับเอาเหรียญ5มาสักเหรียญหนึ่งเหรียญใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็กับเหรียญ10เหรียญเก่าๆเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกอันไหนนะครับทุกคนก็ต้องเลือกเหรียญ10บาทอยู่แล้วใช่ไหมครับ4นะครับ ปัจจุบันนะครับผม ต้องบอกว่าหายากมากๆนะครับ ไม่เจอเลยครับ3ปีพศนี้นะครับปี42 43แล้วก็ปี2534นะครับหายากมากๆแล้วนะครับ5นะครับ ทำไมถึงหายากนี่นะครับต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่านะครับกรมธนารักษ์นะครับผมเขาทยอยเก็บนะครับเข้ากองกระสาบนะครับ ใช้เวลานะครับกว่า3ปีแล้วนะครับผมทยอยเก็บนะครับแล้วคิดดูนะครับเหรียญ10นะครับ มีจำนวนการผลิตที่น้อยอยู่แล้วนะครับผมและระยะเวลาที่ทยอยเก็บนะครับกว่า3ปีนะครับจะเหลือแล้วครับเพื่อนๆถ้าเหลือก็น้อยมากๆนะครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ6นะครับที่มีการผลิตน้อยจริงๆแต่ราคาสูงมากนะครับพุ่งไปนะครับประมูลกันนะครับ ราคาสูงๆแล้วก็หาไม่ได้แล้วนะครับเขาก็มองพวกนี้เหรียญที่จะทดแทนในรุ่นต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับเหรียญพวกนั้นนะครับอาจ1นะครับมีน้อยหายากนะครับกระแสก็จะจางลงไปนะครับความเลือนลางก็หายไปนะครับหลงลืมกันไปเลยนะครับ แล้วก็2นะครับอาจจะเก็บเก่าชำรุดเสียหายนะครับก็มีไปบ้างนะครับผมหรือว่านะครับอีกอย่างหนึ่ง หายสาบสูญไปเลยนะครับไร้ร่องรอยนะครับหรือว่าหายไปกับเจ้าของเหรียญตายไปเลยนะครับผมเขาก็เลยจะต้องนะครับมีเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่จะต้องนะครับมีความต้องการในรุ่นถัดไปต่อไปนะครับเพื่อนะครับราคานะครับในวงการสะสมนะครับแล้วก็ให้วงการสะสมนะครับอยู่ยาวต่อไปนานๆนะครับผม และที่สำคัญนะครับสุดท้ายเลยนะครับเรื่องราคาสำคัญนะครับผม UNC นะครับราคาในวงการสะสมนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับราคาแค่80สูงสุดนะครับ120 150เองนะครับใน3ปีนี้นะฮะในเหรียญ3ปีพศเนี่ยนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆผมไปเปิดดูนะครับในเว็บขายของนะครับเป็นราคาโพสต์ขายนะครับ โอ้โหนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเลยครับราคาเขาก้าวกระโดดไปแบบ 2-3 เท่าเลยครับผมที่เขาโพสต์ขายนะครับโพสต์ขายได้เราตั้งราคาเองกันได้นะครับแต่อันนี้เขาโพสต์แล้วขายได้ครับ ขายได้นะครับขายได้ก็คือแสดงว่านะครับมีคนต้องการนะครับถึงมีคนซื้อนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญ3ปีนะครับเหรียญ10บาท2สีรัชกาลที่9พระเศียรเล็กนะครับ3ปีเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะครับจะแพงไหมนะครับผมว่าแพงแน่นอนนะครับผมแล้วก็ต่อไปจะต้องเปิดราคานะครับเพราะว่านักสะสมนะครับเล็งไว้แล้วนะครับจะต้องเปิดราคานะครับ อย่างน้อยนะครับผม ราคานะครับต่อเหรียญนะครับสภาพนะครับผ่านใช้เนี่ยนะครับเป็น100 200นะครับแล้วก็นะครับถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ยนะครับ อาจจะมี300 500 600ไปเลยก็ได้นะครับ ในระยะเวลาที่กรมธนารักษ์เก็บจนหมดแล้วในรัชกาลที่9ในระบบหมุนเวียนนะครับผม ครับอันนี้นะครับก็คือข้อมูลวิเคราะห์นะครับของผมนะครับผมในเหรียญ10บาท2สีนะครับที่มียอดผลิตน้อยนะครับที่ติดอันดับผลิตน้อยนะครับก็คือปี 2542 2543 แล้วก็ปี 2534 นะครับในรัชกาลที่9นะครับผมซึ่งเป็นข้อมูลนะครับที่ผมนะครับจะต้องนะครับเช็คเหรียญของผมทุกปีนะครับที่ผมสะสมไว้นะครับก็คือเช็คเรื่องความเคลื่อนไหวนะครับ ว่าจะเป็นมายังไงนะครับผมพร้อมบวกกับข่าวสารนะครับในวงการสะสมนะครับข่าวสารต่างๆนะครับผมก็รวบรวมมาวิเคราะห์นะครับเพื่อนะครับคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสามารถนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับที่นะครับคอมเมนต์มาที่ความคิดเห็นใต้คลิปเลยนะครับอาจจะไม่คอมเมนต์กับผมก็ได้ไม่คุยกับผมก็ได้อาจจะคุยกับคนอื่นแต่ผ่านคลิปนี้ก็ได้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะใช้นะครับข้อมูลการวิเคราะห์ของผมนะครับประกอบนะครับในการตัดสินใจในการเก็บเหรียญนะครับเพื่อนะครับสะสมต่อๆไปไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็ขอฝากนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับแล้วเราจะเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับที่มีความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็วันนี้ยังไงก็ต้องขอให้เพื่อนๆนะครับ สะสมเหรียญนะครับได้เหรียญที่มีราคาซื้อราคาขายได้เหรียญที่ราคาแพงๆนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับผม